เพื่อนๆสังเกตดูครัวซองนะคะ ที่เรา proof เสร็จเรียบร้อยนะ เวลาที่เราเขย่าดูเห็นไหมมันเด้งดึงดึงดึงครัวซองอบแล้วแฟบเกิดจากอะไรครับ ตอบจากประสบการณ์ในการทำครัวซองของแม่แหววและที่สอนนักเรียนในคลาสนะ ครัวซองหลังจากที่เรา proof เสร็จนะคะ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ก็จะพองสวย เวลาอบออกมานะคะ ครัวซองก็จะมีความเบาและน่าทานแบบนี้เนาะ แต่จะมีลักษณะครัวซองที่มีความแบนแฟบนะคะ อันนั้นก็คือครัวซองที่ overproof นะคะ หรือว่าเรา proof นานเกินไปนะ มันทำให้ครัวซองของเราอะแฟบลงนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในวิดีโอเนี่ยก็คือจะ overproof เยอะมาก แต่ว่าถ้าสมมุติว่า overproof นิดหน่อยอะเราจะไม่เห็นว่ามันแบนขนาดนี้นะ แต่ว่าเวลาที่เราเริ่มทาไข่อะเราจะเริ่มเห็นว่าทุกครัวซองของเราอะจะมีความเหี่ยวแล้วก็แฟบลง อันนี้หลังจากที่เราอบออกมานะคะ มันก็จะทำให้ครัวซองนะ มีลักษณะแบนแล้วแฟบแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ก็จะไม่มีความแบบว่าพองสวยงามนะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ครัวซองแฟบหลังจากที่อบเสร็จนะ ก็คือเราใช้ไฟแรงเกินไปนะทำให้ครัวซองด้านนอกออกเป็นสีน้ำตาลสวยงามเหมือนครัวซองจะสุกแล้ว แต่ว่าโครงสร้างด้านในอ่ะยังไม่แข็งแรงยังไม่สุกนะ มันก็ทำให้ครัวซองแฟบลงได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราอบนะคะ แต่ว่าครัวซองอ่ะมันยังแบบว่าเป็นสีไม่น้ำตาลทองสวยงามนะ มันยังมีแบบว่าขาวๆอยู่อย่างเงี้ย เวลาแล้วเราอ่ะเอาครัวซองออกมานะคะ อันนี้ก็ทำให้ครัวซองแฟบได้เหมือนกันนะคะ ครัวซองแม่แหววหลังจากอบเสร็จนะคะ ปกติก็จะได้สีน้ำตาลทองสวยงามแบบนี้นะ เพื่อนๆลองเอาเทคนิควันนี้ที่แม่แหววแชร์นะคะ ไปปรับทำกันดูได้เลยนะคะ ใครติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยค่ะ